สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลู่เพลิน Official นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง นี่ครับตั้งเวทีอยู่ดีหายหมดเลยครับ เอา เมื่อกี้ตั้งเวทีอยู่หมดเลยยิงงวงงางงวงงางงวงงางได้ยินเสียงบลงโปงเปงครับบัดนี้มาบัดนี้หายหมดแล้วครับเอา เขาไปไหนกันครับ นี่ครับอยู่การตั้งเวทีกระทันหันเลย ไม่ทราบว่าไปไหนหมด เอาพ่อไปไหนหมดเนี่ย ไม่มีอะไรทำแล้ว เอา นี่ครับพี่น้องลงมาลงงวงงางงวงงางหายหมดเลยครับ เอา เวทีตั้งไม่ได้เหรอ
ล้อรถคันนึงครับ รถไอ้นึงล้อรถไอ้เต้ ครับมูครับ รถขึ้นทางลาดอยู่ทั้งนั้นครับทางลาดอยู่นั่นก็จะเอาลาดมาล้อลาดอยู่นี่
นั่งร้าน
ครับนั่งร้านตอนนี้คือตั้งตู้ไฟถ่าครับตั้งไฟถ่าก่อน
อ๋อ แต่ว่าขาดคันใดคันหนึ่งไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับต้องครบทีมครับไม่ได้
เป็นเวทีเลย
เป็นเวทีนะครับ
เดี๋ยว เอา มันนี่เขาเงียบแล้ว
ลำโพงกันนั่นน่ะเขากลาง
นี่ระเบิดแล้วยังระเบิดเขาเงียบเหยียบเลยเขาต้องว่าเงินดีดิ
นั่นของเติมรถเนี่ย ยางเป็นไรแล้วเรือเติมรถเนี่ยยางเป็นไรแล้ว
มันเราถอยอย่างเดียวเขาต้องเบิ่ง นี่เขาเงียบรอดแล้วนี่เลยปล่อยล้มออกแล้ว นั่นน่ะเหยียบบ้านเนี่ยมันเงียบเขาเงียบรอดแล้วมันน่ะ ถ้าเหยียบถึงมุมนี้แตกเติมไม่เหรอ
นี่บอกกันเปลี่ยนไปครับมือนั้นเนาะ ที่เฉย การเลี้ยงเลย
ไม่ใช่ขี่มาเพราะถือฝนแล้วผมคือขี่ไล่ฝนมาครับ
ถือฝนสองเทียเลยเฮ้า
ผมมา
ของเจ้ายังว่ามันเบรก
ยอมมาเนี่ยไล่
อันนี้มันเบรกบ่ได้เด้มันเบรกแล้วมันแถลตกถนนเลยเนาะนะ
เบรกจังได๋พอเห็นดิฟ้องเต็มถนนอยู่อ่ะ ฝนตกครับอย่าบอกเลยถ้าฝนตกไปปล่อยแล้วก็มีฟองขาวๆให้ ระมัดระวังที่สุดอันตรายขนาดเลยพี่น้อง
ไม่ได้แต่เบรกเลยไม่ได้แต่เบรกเลย
เอาอีหลีอย่าบอกเลยครับจำไว้เลยนะจำไว้ขึ้นใจเลย ถ้าฝนตกถนนเป็นฟองนี่ยกคันเร่งได้ยกเบาได้เบามาเลย เบรกไม่ได้ครับเบรกที่ไหลลิดเลยใช่ไหมพ่อถามผู้ประสบการณ์60 ปีนี่
บรู้
นี่ครับ เอียงก็ซึ่ง
เชิญกันอยู่ตรงกันอยู่ เสานั้นกับเสานี้
นี่ครับพี่น้อง พี่แล้วครับเวทีสุดแล้วตกพี่เลยครับ
เอ๊ะฮอดพี่แล้วบ่
แม่นครับ อันนี้บอกเพิ่นก็ต้องบอกกันตั้งเนิ่นๆเนี่ยครับเพิ่นขึ้น
ถอยอีกบ่
ถอยแล้วเพิ่นอยากให้อยู่เส้นขาวผมว่าแม่นติ ตัวข้างหลังก็บ่มีหม่องอยู่เด้บัดนี้แหย่เลยเด้ครับ
หมอลำไม่มองอยู่
หมอลำบ่มีหม่องอยู่ได้แหย่ขึ้นไปหั่น เขากางเต็นท์กางหยังขึ้นเรียบร้อยแล้วก็ วันนี้เต็นท์คนก็อีกสองหลังเต็นท์หมอลำก็อีกสองหลังไง มันจะมีฟองหนามันฮอดนี่ครับ มันจะออกมาประมาณ
พอกลาง พอหน้าห้องนี่พอกลางมันก็อยู่ประมาณ
ครับ ตกประมาณนี้พอดีครับ นี่มันจะเป็นจังซี่งอไปหั่น แล้วเหยียบไปจังซี่นะครับเหยียบมานี่ มาฮอดนี่แล้วก็งอกออกมานี่แล้วก็ไปนี่
มีหมองยางมาทางหน้าเห็นบ่
ฮะ
มียางหมองยางมาทางหน้า
แม่นแม่นแม่นครับมีฟองหนาหน่อยๆครับ
ก็น่าก็ประมาณ239นะทิศ39
โอ้
49 49มั้ง
ต้องตั้งแม่นบ่
เพราะว่ามันยิงเงาออกมาแค่นี้แหละตรงหน้าน่ะ
แม่นครับ
ตรงนั้นมันก็จะติดเวทีออกมาอีกประมาณสัก
ออกมาจากแผ่นสองสามแผ่น
4 แผ่น
ตัวเลยออกจากหันมา3แผ่น
สามแผ่นแผ่นวางยาวหรือวาง
วางเงาครับ
วางยาวสามแผ่น
แม่นครับจากหันมานี่3แผ่น
3 2 6 เมตร 7 เมตร
ประมาณนั้น
ประมาณนี้นะครับตรงนี้นะครับ เอาครับทีมงานเราหายหมดเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
มันไม่มีอะไรทำแล้ว
ไม่มีอะไรทำแล้วนี่ไงเสาไฟนี่ไงลงมาไม่มีอะไรนู่นยืนคนเดียวนั่นยืน <laughs> ยืนคนเดียวจะทำได้ไงอ่ะ ไอ้หยองไม่ขึ้นหรอกไอ้หยองอ่ะ
อยู่มิกคุณอีก
ไอ้หยองก็ขึ้นได้ไงขึ้นไปก็เสียเปรียบดิ
เดี๋ยวก็ตกปอง
เออ
เอ้าเพราะใครเนี่ยพ่ออ้วนใช่ไหมเนี่ยไม่ทำลายหลักฐานเลยเนี่ย
ระวังนะตะปูอ่ะฮะตะปู3ตะปู4แล้วอยู่น้ำสารอ่ะ
เห็นป่ะ
เอ้ยมาแม่นจังไหน ไปเบิ่งอีวีบัง ฮะ
มันตะปูหาเลยยาวมันคืบ
<laughs> ว่าน่ะตอกเราพวกเรียนตอกเล็กแล้วอันตอกตะปูนะครับเด้อระวังนะครับ อ้าวพี่น้อง
ต่อก็มี
สาดเต็มหมดแล้วครับ
มันนี่
ต่อก็มี
กูน่ะ
อันนี้มันน็อตขันเสาตัวเนี่ยหน้าหกแล้วครับเนี่ย โอ้ยมันแม่นตะปูฮะ ตะปูแปดนะครับ
มันตะปูหาตะปูหยังกันน่ะ
นี่ครับพี่น้องโอ้ว่าธรรมดาได้ครับนี่ครับ ว่า <laughs> ตะปูแปดไปเลย <laughs> ตะปูหาดิ เออ
อยู่เครื่องก็เอาอยู่ก็บ่เอามาตอกเนาะ
เอ้ยเมียเอา
ไอ้เรามันว่านั่นหรอก
เก็บติดไปหมดแล้วนะ
เมียพ่อ
ล่มจะเริ่มไปแล้ว
นั่นน่ะดอกนึงอ่ะอยุตีนนั่นน่ะ เอ้ย
จังบ่บาด
สอดปุ๊ดนะครับเนี่ย โอ้ยพี่น้อง
ไหนแกอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย
แล้วก็บอกเลยยังอยู่ไกลนะเห็นไหมล่ะอยู่หน้าเวทีเลย
ดี
รถเหยียบพังวะนะเห็นเนื้อ
ของเทียไอ้นี่ตะปูหาครับ ก็หากับหกกับรุ่นเนี่ย
นี่แหละไม่ต้องถอนกันแล้วเนี่ย
เออพี่น้อง
ไม่ต้องถอนเราแล้วเนี่ย
ฮะ ว่าอันนี้ยังเนี่ยอันนี้น็อตขันเสาสิเนี่ย นี่ครับ น็อตขันเสาดิครับพี่น้องนี่ มันจะมีอยู่สาพื้นนั่นตะปู อยู่รอๆนั่นน่ะตะปูนอนจะเป็นตะปูดิแต่เราเข้ามาเรียนไปหรอก โอ้ยตะปูหาไป
ผักโอ้
ถ่ายตัวนี้เพิ่ง
เตียงแบบ
สามหุ่น
เอาออกเลยเอาออกเดี๋ยวจะต่อลงไปอันตรายเวลาเขาเตะบอลเตะยังเอาออก
จับเสื้อเป็นไหนเสื้อผิว
นี่ ตะปู พอรถเลี้ยงเขาเล่นออกเล่นเขาเล่นออกที่นี่หลายคันเนี่ยจอดที่มืดทุกเกือบทุกคันเนี่ยครับรถเลี้ยงเขาเล่นออกที่นี่ ดึงออกเลย บนเดียวนะผมนี่
ดึงเจ้ากระตอกไปสุดรถ
ว่ามันอันตรายเวลาเตะบอลนี่ครับเวลาสนามกีฬาเวลามีกีฬาเนี่ยครับ มันอันตรายเนี่ยครับเวลาคนในงานแล้วมันบ่ครับงานแล้วนั่นน่ะมันยัง เวลางานแล้วมีแต่ตะปูเรียนเหยียบแล้วครับ
ต้องเลื่อนไหมอ่ะ ต้องเลื่อนปะ
โอ้ยครับพี่น้อง
จะยอมต้องเลื่อนไหมเนี่ย
อันตรายขนาดเลยครับตั้งตะปูซี่ตะปูหาตะปูนอขันเสาครับเอาครับพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ